น โกโกวาโกโกวาเหรอ ต้องผมโกโกวา โกโกวาหน่อยมาตลาดเอาอะไรจะเอาอะไร ระวังรถระวังรถระวังรถค่ะ อ้าวไม่ใช่เขาขายหมดแล้วเหรอ เขาขายหมดหรือเปล่าว่าเวียงจะเอาอะไร เวียงเอาอะไรคะ ใส่ชุดอะไรมาวันนี้ ไหนดูทรงผมเอ้ยทรงผมนะ <laughs> ปิดหน้าปิดตาไปไปรีบไปบอกป้าเขาหนูจะเอาอะไรสวัสดีท่านผู้ชมเด้อ พอเพียงมาตลาดจ้ะ อะไรไม่ให้ถ่ายเออมา มาตลาดพี่น้อง แม่ลูกมาตลาด ที่เก่าที่เดิมตลาดพระโรจน์ เขากับข้าว หลากหลาย ข้าวมาเยอะแยะ ดูทรงผมก่อน โกโกวาโกโกวาโกโกวา ไอ้อย่างติดบูติดเบา ได้อะไรบ้าง หมูเห็ดเป็ดไก่ เราไปยังเอาอะไรเหลืออะไรบ้างเหลือแคนตาลูปเหรอ ขายหมดแล้ว น้อง ซื้อน้ำส้มพี่น้องสวัสดีจ้าสวัสดีทุกท่านทุกคนเด้อ ไล่ข้าวเดียวเดี๋ยวไปไล่อยู่บ้านอีกอยู่ เห็นเห็นสาวน้อยโกโกวา สาวน้อยโกโกวา <laughs> นี่ถนนพี่น้อง อากาศตลาด เห็นฝ่าเห็นฝนเอาแคนตาลูปจ้าแคนตาลูปเอามะพร้าวเอาน้ำส้ม แคนตาลูปมะพร้าวน้ำส้ม เออน้ำเขาก็ขายเหมือนแล้วมาคำโพด เฮ็ดเบียกมาแล้ว เฮ็ดเบียกมาแล้วกับฟงกาแฟกับมา เทียบเลยอะไรก็ไม่รู้ แสงสีสีวิไล อย่างติดหัวข่อย ไปแบบนี้ สวัสดีเด้อทุกท่านทุกคนมึงข่อยได้อย่างแน่นี่ โจ๊ก ฮอทดอกไส้กรอก ของเล่นลูก ขนมข้าวต้มหอบหิ้ว หอบหิ้ว หอบหิ้วแม่บ้านแม่บ้าน สวัสดีค่ะคุณปราณีให้ดอกไม้มาสวัสดีเด้อ กดไลค์กดแชร์วนไปจ้ะ มาตลาดเหมือนเก่าเหมือนเดิม หาเงินแผ่เพิ่นก่อน เมื่อย หายใจบ่ออกมาตลาดต้องปิดแมสนะคะ หายใจบ่ออกพี่น้อง ซื้อน้ำไปฝากลูกชายสองคน จะกินน้ำหวานพะนะ โอ้ เป็นมากิน โอ้ยได้แล้วเรียบร้อย สามแก้ว อ่ะ ตัง ของลูก อ่ะของพ่อพี่เอาสีอะไร สีส้มโอเค พาโกโกวาโกโกวาน้อยมาเลาะตลาด โกโกวาน้อยมาเลาะตลาด <laughs> ปิดหน้า สวัสดีเด้อ พี่แม่ก็จักติดโบติดเบอร์ เออ สวัสดีจ้าน่ารักแม่ลูกมาตลาดจ้า มาตลาดอันนี้อะไรสมเปียใส่ทะลัก ร้านเขาปิดร้านหนีเขาแล้วมอไซค์จอดไว้อยู่นั่น ขี่มอไซค์มาจ้ะ มอไซค์มาระวังรถระวังแม่จับมือ แม่จับมือ ร้านดีๆยี่สิบเขาปิดแล้วนะเห็นไหม มามาเดินมาเร็วๆกลับบ้านกลับบ้าน กลับบ้านเร็ว มาข้ามถนนมาข้ามถนนมา โอ้ย เบื่อมันมีเพลงนี่เด้ สีไล่ดีๆก็ไม่ได้ไล่ดอกเพลงค่ะพี่น้อง เพลงลิขสิทธิ์ โอ้ยเมื่อยน้ำลิขสอกลิขสิทธิ์ คุณน่ะ ไม่ได้ไล่ดีดอกพี่น้อง เออเดี๋ยวคอยหัวอัน ฮอดบ้านก่อนเด้อ คุณน่ะ โอ้ยเนาะ เออ ตั้งกันวะ ตั้งเอาเด้อ มาลุงตุงนางอยู่จังอหย่าง มอไซค์อ่ะกุญแจมอไซค์จะหลุดไหมเนี่ย โอ้ยตาย แก่มอไซค์อยู่บ่ ใส่หลักแก่ ไม่ลงเลยบ่ สวัสดีแม่ผึ้งโกโกวานี่เดี๋ยวพาโกโกวามาเที่ยวนี่จ้ะ โกโกวาพอเพียง โกโกวาน้อยมาเพียงก็เพิ่งจะจักติดกิดอีหยังพี่น้อง กิดกับเปิงเบิงเปิงเบิงมาหัวกับสม หัวสมองแม่บ้าน โอ้ย ใหญ่ จักนาที มันก็เด้อ หก โอ้ยบ่ได้ดอกพี่น้องเช้าสะก่อนมันนั่นเปิดเพลงคักโพดเดี๋ยวไปไล่ไม่เด้ออยู่มันอันยี่ยี่สิบนาทีนี่แหละหาข้าวหาน้ำให้ลูกกิน <laughs> มาข้าวเดียวกับมาเนาะโกโกวาน้อยโกโกวาน้อยหันหน้ามาหน่อยโกโกวาน้อยปิดคลิปแล้วนะปิดคลิปให้หน่อยมาข้าวเดียว มาข้าวเดียวเดี๋ยวไล่ไม่ สวัสดีจ้าก่อนทุจ้าสวย ทักทายแม่พึ่งคุณเลย โกโกวาอะโกโกวาโกโกวาทำมือแบบไหน โกโกวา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 อ่ะหมุนมือให้ดูหน่อย หมุนมือโกโกวาหมุนมือให้ดูหน่อยอ่ะโกโกวาโกโกวาโกโกวา โกโกวาโกโกวาดูหัวข่อย <laughs> อ่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เดี๋ยวมาใหม่เด้อพี่น้องเพลงเพลงเพลงนี่ก็สิ อ่ะเอาไว้ขึ้นมอไซค์เลยป่ะ อ่ะจับไว้งั้นพอเพียงจับไว้
เดิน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 
เอาจับดีๆจับมันๆดิล่ะ
อย่าลืมงำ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 
เอา เอาอย่าไปโซ่แขวว่องเขาเบิ้งคักหลาย
งำ
ขึ้นมอไซค์อาจับไว้สั่น
อย่างำอย่าลืมกดไลค์
เอาเอาเพลงมันเบื่อมันเบิดเพลงเนี่ยมันเบิดเพลงเนี่ยไปได้อยู่สั่นเอาเสียบใส่กระเป๋าไว้เลย เอาขากล้องเสียบ
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องแม่พึ่งลูกสั่งจึง
เสียสราบ่ลูกบ่
จ้า
เอาเสียบใส่กระเป๋าไปเลยสั่นเฮา
บายบาย
ได้บ่
ปิดก่อนปิดตรงนี้
ได้บ่จังสิ เอาบ๊ายบายเด้อสั่นเด้อ
ปิดคลิป ก่อน